โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะวันนี้มาเล่น Chaugnar กัน เอามาแก้ทางแก๊กนะครับ ไม่หรอกแค่อยากเล่น <laughs> แล้วกดมานี่ไม่ได้แก้แค่แก๊กนะครับแก้ได้หลายตัวเลยเนี่ยเห็นไหมโมเลนเวเลสหมีอย่างเงี้ย คือทุกตัวที่มันมี stun น่ะ แก้ได้หมดนะครับแต่ต้องกะดีๆนิดนึงฮะมันจุกจิกอยู่ ไปฮะ
หวังโชคดีตีป้อม
แรกๆมามันก็ดูตลกดีนะแต่ว่าหลังๆมานี่ชักรำคาญแล้ววะ <laughs> ไม่ไหวนะประโยคมันยาวเกินนะ เสียงภาคนี่แบบว่า คนอื่นเขาได้ภาคไทยกันแล้วนะยังไม่ได้ภาคไทยอีกเหรอ ไม่ดังนะเลยอดได้ภาคไทย แต่ถึงอย่างนั้นแม่งก็ยังโดน nerf นะ ไม่เข้าใจ GM เหมือนกันนะ เฮ้ย flicker เลยเหรอ โอ้โหกลัวตายจัด อย่าง <laughs> นี้มันละมันแน่นอน กูเจอตัวโลกแล้ว สนุกละเกมนี้ น่าจะได้มีคลิปลงแล้วช่วงนี้แม่ขาดแคลนเหลือเกิน แล้วนี่ไม่กลับแล้วเพื่อนฮะแวน จะอยู่แค่นี้เลยเหรอ เอ้า โดนซะละ offlane อย่างนี้ต้องส่งกำลังใจให้เพื่อนนะ ไอ้แก๊กนี่คือมันจะไม่ไปไหนเลยใช่ไหมมึงจะปล่อย carry เลยใช่ไหม เอ้า carry ก็มาโอเค ไปสบายแล้วแวนกู เฮ้ยชิบหายละ mage โดน ป่าเติมหน่อยเพื่อน
ป่ามาช่วยที
อ๋อ น่าจะเล็งอยู่ฮะดูท่าแล้ว โมเลน ไม่ได้เห็นนานเลยนะ โอ้โหเพนเอาไม่ได้เสียดาย มันต้องมาเร็วกว่านี้นะอันนั้นมันลึกไป โอเคเอามังกรคนเดียวเลยเหรอ ไม่รู้อะกลับบ้านก่อนไม่มีเลือดแล้ว เฮ้ยเห็นหมีมันไม่กลับ เอาไปดิเพื่อน นี่แน่อุ้ยเกือบตายโอนยังวะ เฮ้ยไม่เห็นเวเลสโอ้โห ไม่เห็นได้ยังไงวะเนี่ยกูโอ้ตายละเฮ้ยโอ้โหเพนเรามันเอาว่ะ แล้วยังไงทีเนี้ย อันตีกลับแบบรอๆ แจ็คดึงโดนเมื่อกี้นี่ฮาเลยนะ ต้องงี้เดี๋ยวว่าทีมผมกดมาแต่ละตาให้เจออะไรก็ไม่รู้มาแล้วเพื่อนพร้อมบวกแล้ว อ้าว มาไม่ทัน แม่นานๆทีจะเจอทีมรู้งาน คือกะว่าจะมาโยนแล้วเนี่ยไม่โยนก็ได้ทั้งนั้นนะ สงสารคนในทีมนานๆทีจะเจออย่างนี้ มาเคลียร์กลางนะ มันต้องได้สักป้อมสิวะ เรามี dark แล้วเนี่ย เดี๋ยวมันต้องมีจังหวะโยนสักช็อตหนึ่งอะ ไม่ผมก็คนในทีมนี่แหละไม่งั้นคลิปมันจะไม่มัน เฮ้ยโมเลนมันยิงแรงอยู่เนี่ยไปเล่นไป ถ้าเป็นแบบนี้ยื้อไว้อาจจะไม่ดีเท่าไหร่อะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่ง
เราไม่เติมกันเลยเหรอวะทีมกูเนี่ยเฮ้ย คีบนะด้าเข้าป้อมแล้วเนี่ย เมดกูก็ไม่มา เอาโอเคได้ไม่ดันก็ไม่ดันตามใจทีมอะว่าไงก็ว่างั้นแหละ อยากเข้าสุดเหมือนกันนะเมื่อกี้เอาจริงแต่ฝั่งเราคนน้อยกว่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เมดเราไม่เติมมันไปเอาฟ้าฝั่งตรงข้ามอยู่ เฮ้ยฝั่งเรามันไม่เติมกันนะมันเล่นยากตรงนี้แหละ
ถอย
ไอ้นี่ก็ถอยอย่างเดียวเลยมันไปเติมเพื่อนบ้างดิเฮ้ยเพนกูตายแล้วน่ะโอ้ เพนกูโดนลุมกินโต๊ะมาน่าจะได้กลางแล้วแหละเพราะว่าเราสังเวยเพนไปนะ เอ้ย <laughs> flicker อีกแล้วอ่ะ พี่อย่างชอบเลย <laughs> กลัวตายอะไรขนาดนั้นวะไปฮะเอาบนต่อ ทางเราต้นเกมมันเก่งอยู่แล้ว สบายสบาย
Waiting is our strong suit.
อ่ะโมเลนยังไงเอาหวะโมเลนฮะ อันน่ะวิ่งวิ่งอันน่ะมีแวบกลับมาต่อด้วย มาดิมาดิมาดิเรา อะโด มาสร้างความปั่นป่วนนะเพนเรากำลังเอามังกรอยู่โอ้โหดูดิ นี่ขนาดโดน nerf แล้วนะ เอาเรื่องเลย แล้วมึงตีนานจังเนี่ยเพนเพื่อน โอเค เรา offlane เราโดนหนักเลยฮะต้องไปช่วยซะหน่อย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
มาแล้วเพื่อน
โจมตี
มาช่วยแล้ว เอาจริงไงไม่น่ามาทันหรอก อยู่เลนบนนู่นน่ะ กว่าจะมาถึงล่างน่าจะเรียบร้อยแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยทัน ฆ่ามันแวนฝากด้วย เออนั่นแหละเอ้ยไม่ได้ assist เหรอ ที่ skill ไม่โดนเออนั่นแหละโอ้โห skill ที่อยากได้ ไป เออเก็บให้หมด อ้าวไอ้นี่มายังไงมาแถมมาดิ เออมันต้องนัวอย่างนี้สิวะมันถึงจะมัน พอใจละกลับดีกว่า น่าจะชิลแล้วฝั่งมันน่าจะสู้เราไม่ได้ละ ที่จริงมันจะไม่ยากขนาดนี้นะถ้าแก๊กมันเดินเป็นเนี่ย
ฝากดูแลป้อม
ดูดิเห็นปะ มันยืนหลัง carry ด้วยซ้ำนั่นน่ะ เวลาเล่นแทงต้องมายืนข้างหน้านะครับไม่งั้นทีมมันเล่นยากครับ ไม่แปลกครับนึกแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้ <laughs> ตั้งแต่กูเห็นมึง flicker แล้ว อย่างนี้ละมันถึงจะสนุก <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟาร์มอะไรฟาร์มอะไรไม่ฟาร์ม <laughs> โอ้ยเพนมาป่ะ มันจะเอาวะเนี่ย มันจะไหวเหรอวะ4-3เลยนะเอาเช็คได้ละทั้งนั้นน่ะ <laughs> เหลือ3คนเท่ากันละ เออดูดไปเลย การดูดของแกแล้วมันเปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์เอาดึงไปพอดีขอบคุณครับอะไร flicker <laughs> เออ mage ตาย carry ตายแต่แทงรอดนี่แหละมันสุดยอด
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แล้วเมจเราห้าวมาเลือดน้อยไม่กลับบ้าน นั่นไง <laughs> โดนเวเลสเสียบตูด เดี๋ยวรอเพนมารวมหนึ่งไปเอาป้อมกัน
Nice assist.
มันต้องงี้ดิวะนี่เขาเรียกว่ารู้งานรู้มือปกติมาทรงนี้นี่คือเอามังกรไปแล้วเรียบร้อย บอกเลย ไม่ได้ป้อม ไปเรียบร้อยแล้วครับป้อมบนเหลือกลาง เอายังไงดีสามทางวัยรุ่นดีไหม <laughs> เก็บให้หมดอย่าให้เหลือสักป้อมนะ เดี๋ยวต้องดูกันนะว่าได้หรือเปล่าว่ายื้อไวเลสเกมมากไม่ดีโบเลนมันยิงแรง
Dark Slayer ให้ที
ที่จริงตอนนี้ต้องเอา dark แล้วครับ แต่ว่าไม่เป็นไรได้อยู่เอากลางก่อนก็ได้ เอาดิ เอาดิอยากดึงไม่ใช่เหรอ นั่นแหละดูด้วยโอ้ย <laughs> อย่างชอบเลยว่ะ <laughs> มา ดันไว้พวกเรา เฮ้ยเดี๋ยวนะเอมิลี่ ไม่ โธ่เอมิลี่กู มาดิอะดะอะดะไม่โดนเอาโดนแต่ไม่ตาย <laughs> ของห่างเกินก็เป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยากได้เนี่ย เอาดิมาดิ skill โดน อันน่ะอันน่ะโดนแต่ไม่ตาย <laughs> อีกทีนึงมา โอ้ยไม่ตาย โอ้ยป่ามาช้าเนี่ยเกือบตายแล้วเห็นไหมเนี่ย ไปฮะ น่าจะได้ป้อมกลางนะ โอเค ได้บนด้วยไหม
โจมตีป้อมศัตรูเลย
น่าจะได้ด้วยเหมือนกัน โอเค เหลือป้อมล่างฮะยังไงดี แต่เลือดไม่มีแล้วอะกลับก่อนแล้วกัน
เลือดของฉันเหลือน้อยโจมตีป้อมศัตรูเลย
เอายังไงดีฮะเหลืออยู่ป้อมหนึ่งครับป้อมล่าง แต่ทางมันน่าจะกันแบบสุดใจเลยฮะไม่เป็นไรไปทางอื่นก็ได้ เหลือไว้แล้วกันป้อมหนึ่ง <laughs> เรียบร้อยฮะแลมโบ้โดนจ้วง ลุงเลิงเอ้ยลุงโบเลนกูไม่ได้เกิดแล้ว
ออกมาแล้ว
ที่จริงเมื่อกี้ผมล้างให้เพนได้นะไปเอาวิแว่ได้ แต่ไม่เป็นไรเก็บไว้ใช้แล้วกันเมื่อกี้มันน่าจะสุดระยะพอดีอาจจะล้างช้าไปไปพากันตอนนี้พร้อมจะจบกันหรือยังเราไปรุ่น ไปลุย เอาคีบไม่มีอีกเฮ้ยมีอยู่โอ้ยตายไม่ทัน เฮ้ยเพนกูเข้าแล้วตามดิเพื่อน เก็บไม่หมด เอาแก๊กป่ะเอาแก๊กไหม แก๊กมัน flicker ยังมา โอ้โหเกือบได้มัวเลนนะแต่แก๊กนี่ไม่ใกล้เลย ดูแล้วไม่ใกล้ <laughs> ตั้งแต่ต้นเกมจนจบเกมอะแม่งยังยืนหลัง carry อะแม่ <laughs> บันเทิง ดีดีนะทุกคนเล่นดีนะ ก็ช้างนานะครับชักนาช้างหน้าช้างนะครับ สักชื่อหนึ่งมันก็มาตั้งนานแล้วนะตัวนี้ทุกคนน่าจะเล่นเป็นอยู่แล้วฮะก็ ulti กดล้าง skill 2อึด skill 1 slow กดไปเรื่อยวนอยู่3 skill เนี่ย skill ในเมาส์กดไปแล้วฝากกดถูกใจกดติดตามให้กันด้วยนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยไม่ค่อยว่าง เอ้าทำไมออกไม่ได้เนี่ย เอ้าอะไรเนี่ย อะไรมาออกไม่ได้ เฮ้ย เอา <laughs> เกม bug อีกแล้วเหรอเล่นเกมไหน bug เกมนั้น งั้นตัดตรงนี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้าครับผม ไม่เจอโปรก็ว่าเหนื่อยนะไม่เจอเกมบั๊กนี่ <laughs> ไม่ไหว